ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเรื่องมาจากตอนแรกให้ลูกทำปก YouTube นะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปที่ Canva เนอะอย่างที่เราใช้กันอยู่ แต่มันมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ Canva น่าจะทำภาษาไทยได้แล้ว เพราะว่าเห็นลูกทำออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมลอง Copy งานลูกเลยแล้วกันนะครับ มีภาพเด็กเนาะ มีตัวหนังสือแล้วก็มีอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็ไปที่ Canva นะครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วหรือว่าจะใช้ Face Login ก็ได้เนาะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่มีก็น่าจะไม่มีอันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็มาดูที่ YouTube Thumbnail นะครับ เขาก็จะเปิดขึ้นมานะครับแต่ว่าน่าจะยังไม่มีอะไรเป็นว่างๆนะครับสำหรับใครที่สนใจใช้เทมเพลตนะครับ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ เช่นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็มาเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก แต่ว่าถ้าเป็นขีดๆแบบนี้ก็คือมันต้องเสียตังค์นะครับ แต่เรานะครับเน้นแต่ของฟรีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลบไงเนี่ยอ่าลบได้แล้ว ภาพนะครับที่ใช้ส่วนใหญ่ก็มาจากที่ตรง Pixabay นะครับ เราก็เลือกไปที่ คิสเลย ลองดูนะครับว่ามีภาพน่ารักน่ารักไหมนะครับ อ๋อ นี่ลูกชายมาหาที่นี่จริงๆด้วยนะครับ ก็กด Download นะครับ เลือกขนาดนะครับ ก็อันนี้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็กด Download ก็ได้เลยนะครับ ผมใส่ไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันนะครับ โอเค ได้รูปแล้วก็ปิดไป ขอบคุณนะครับ อ่ะ ต่อไปก็มาที่ของเรานะครับ อย่างแรกก็เอาภาพมาใส่เนาะ กดไปที่อัปโหลดนะครับ ของผมก็มีภาพเด็กเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ภาพอันนั้นเหมือนของลูก นี่ อันไหนนะครับ มาไม่ใช้ก็ลบทิ้งไป อ่ะ เราโหลดมาแล้วนะครับ ทับได้แล้ว นี่นะครับ ก็เอาให้มันใหญ่หน่อยนึง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูของลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ของลูกมีแถบดำๆคาดด้วยนะครับ อ่ะ วิธีใส่ยังไงนะครับ ก็ไปที่ Element นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Shape ใส่อันนี้ นะครับ ก็ย่อลงมา เนาะ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ เป็นสี สีดำเหรอ สีเทาแล้วกัน อ่ะ เป็น ผมเอาเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกให้มันขยายขึ้นมาใหญ่หน่อย แบบนี้นะครับ โอ้ ฝนกำลังจะตกพอดีเลยนะครับ ปิดถ้าตรงกลางเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบนี้มันมองไม่เห็นก็ไปที่ตัวนี้นะครับ transparency นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นหน้าน้องด้วย แถบสีก็ยังอยู่นะครับ เอาลองคลิกดู อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ text นะครับ แล้วก็เอาตัวหนังสือมาใส่นะครับ ผมเลือกอันนี้เลย น่าจะเป็นที่ฟอนต์นะครับ เดี๋ยวผมลองดูซิเขาเขียนว่าอะไรนะ เพลงพาเพลินนะครับ <laughs> ปรับขนาดหน่อย หกสิบสอง นะครับ สมมุติว่าเป็นขนาดนี้เนาะ แล้วก็เรามาดูฟอนต์กันนะครับ ว่าเขาใช้อันไหน อันนี้อาจจะต้องหาหน่อยนะครับ ว่าเป็นอันไหน แต่เดี๋ยวพอเจอแล้วก็จะใช้งานง่ายแล้วล่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราเจอฟอนต์พวกนี้สวยๆเนาะ แต่ว่าพอเรากดไปแล้วนะครับ ภาษาไทยมันไม่เปลี่ยนด้วย ก็แบบว่าฟอนต์ภาษาอังกฤษอาจจะสวย แต่ว่าภาษาไทยก็ยังไม่สวยอยู่ดีนะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ลองดูกันต่อว่า เอ๊ะ มันเป็น อ๋อ เจอแล้ว โอ้ ใช่ไหม ใช่นะครับ อันเดียวกันเลยนะครับ ก็ฟอนต์ชื่อไอติมนะครับ เออ ขอบใจหาดีแฮะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตามสีลูกชายเลยก็คือเป็นสีขาวนะครับ งานนี้นี่มาจากลูกล้วนๆนะครับ แรงบันดาลใจ <laughs> ทำตามลูกนะครับ ก๊อปงานลูกนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก๊อปปี้มาอีกอันหนึ่งดีกว่านะมีอันอื่นอีกไหมครับ เดี๋ยวเราเราไปลองกันดูนะครับ โอ้ มีฟอนต์แบบนี้ด้วยนะครับ โอ้ สบายแล้วนะครับ อย่างเมื่อก่อนนะครับ ถ้าใครติดตามของผมเนี่ยก็คือมันจะมีบางช่วงที่แบบว่าทำฟอนต์ไทยไปเสร็จแล้วตัวอักษรพวกสระพวกอะไรพวกนี้ครับ มันไม่มาเนาะ เมื่อกี้ฟอนต์ โอเค มีอีกไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ก็น่าจะเลือกใช้ได้นะครับ คือของไอฟอนต์อันแรกที่ชื่อไอติมเนี่ยผมว่าก็สวยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูซิ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ก็สบายนะครับ ก็คือมีฟอนต์เยอะแยะให้เลือกใช้เลยนะครับ อ๋อ มีไตรลงอีกอันหนึ่งนะครับ อ๋อ ไตรลงก็จะเป็นฟอนต์แบบนี้นะครับ มี มีหัว โอเค เดี๋ยวผมลองอันอื่นที่มีไหม กี้ลงไปก็เกือบจะสุดแล้วนะครับ ไตรลงนะครับ มีไหมมีไหม เพราะปกติเนี่ยถ้าเราอัปโหลดขึ้นไปนะครับ มันก็จะเสียตังค์นะครับ เพราะว่าเป็นอันอันที่อันที่แบบว่าเราใช้ฟรีอยู่เนาะ ก็แสดงว่าน่าจะแสดงว่าที่ใช้ภาษาไทยได้นะครับ แล้วแบบว่ามีแต่งเป็นสวยๆแบบนี้ก็จะมีอยู่สามอันนะครับ ก็คือจะมี มีอะไรมั่ง มีไอติม มีไตรลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวไหนจ๊ะ ตัวฟอนต์นะครับ เนี่ย พวกนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สาม สามอัน สามตระกูลหลักที่ใช้ได้นะครับ แต่ว่าผม ผมว่าผมชอบอันนี้นะครับ ก็ต่อไปก็คงจะได้เห็นฟอนต์แบบนี้มาใช้เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ เอ่อ ใช้งานง่ายด้วย ไหนลองสีแดงสิ คือปรับฟอนต์ได้แล้ว ภาษา ภาษาไทยเราก็สบายแล้วนะครับ ทำปกจากในนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งตัวหนังสือสวยๆก็ ไม่รู้ใครอัพเข้าไปนะครับ ก็ขอบคุณด้วยแล้วกัน อ่า ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Download มาใช้งานนะครับ เลือก type ที่ต้องการใช้งานนะครับ เป็น เจ พี จี ก็ได้ เป็น พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ ผมเลือก พี เอ็น จี ดีกว่า กด Download นะครับ เท่านี้เราก็เอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ยินดีด้วยตอนนี้ Canva ใช้ฟอนต์ไทยได้แล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ